ยิ่งใหญ่ในพลังศรัทธาสู่งานมหากุศลแห่งปี เชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองไหว้พระขอพรหลวงพ่อเพชรหลวงตาจวน และฟังเทศมหาชาติ รายได้เพื่อบูรณะซ่อมแซมหลังคากุฏิสงฆ์ณวัดไก่เตี้ยตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีกำหนดงาน 24 และ 25 มีนาคม 2565 24 มีนาคมเวลา 7 นาฬิกาพิธีเปิดงานกลางคืน สนุกสนานกับภาพยนตร์และรำวงย้อนยุค
เขาว่าเจดแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวง
25 มีนาคมเวลา 13 นาฬิกาฟังเทศมหาชาติโดยพระมหาสมเกียรติ
ตกถึงตอน เกก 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 พอตกถึงตอนพระเวสสันดรให้ทาน
และพระประหลัดนำบุญ
พบคำมาพรันโส มาริยาอเท้า ชันลามันก็โอดโหยขึ้นตอนพฤกษางลานยาโอดโอยอา
กลางคืนสนุกกับรำวงย้อนยุคพร้อมลุ้นรับรางวัลกับบัตรการกุศลสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทรถจักรยานผู้ใหญ่รถจักรยานเด็กและของที่ระลึก พลาดไม่ได้เที่ยวสนุกสุขใจได้บุญกุศลชมฟรี 24 และ 25 มีนาคม 2565 นี้เที่ยวงานประจำปีปิดทองไหว้พระขอพรหลวงพ่อเพชรหลวงตาจวนและฟังเทศมหาชาติณวัดไก่เตี้ยตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีติดต่อจองร้านค้าหรือเป็นเจ้าภาพโรงทานโทร 081 736 2638
กุศลวันนี้ ที่โยมกระทำขอจงติดตามกันให้ทันตาเห็น ให้โยมจงปลอดจงรอด